สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่วง Spintrick นะครับผมก็ช่วงนี้เป็นคลิปที่สามแล้วนะครับผมก็สำหรับวันนี้นะครับ จะมาสอนในท่าแบบไหนนะครับ มาดูกันครับ ครับสำหรับ trick ที่สามนะครับ จะเป็นการโยนด้วยมือเดียวนะครับ คล้ายๆกับ trick ที่สองนะครับผมก็คือการโยนเป็นเส้นตรงและรับ แต่ว่าการรับใน trick นี้นะครับ จะเป็นการโยนจากการหงายมือนะครับ และรับเข้ามารับในลักษณะคว่ำมือนะครับ เสร็จแล้วก็โยนจากคว่ำมือกลับมารับในลักษณะหงายมือนะครับผม นะครับ คว่ำมือรับนะครับ โยนในลักษณะหงายมือนะครับ แล้วก็คว่ำมือรับนะครับ เสร็จแล้วก็โยนในลักษณะคว่ำมือแล้วก็หงายมือมารับนะครับผม ประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้นะครับผมลองฝึกกันดูครับ ครับจบไปแล้วนะครับสำหรับ Spintrick ในคลิปที่สามนะครับผมก็เป็นยังไงบ้างครับ ก็อย่าลืมฝึกฝนทั้งคลิปที่หนึ่งที่สองที่สามให้ครบถ้วนทั้งสามคลิปด้วยนะครับผมและคลิปหน้าจะเป็น trick แบบไหนก็อย่าลืมติดตามชมกันนะครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ